ไปต่อกันที่เรื่องราวของพระเอกที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้กระแสมาแรงเอามากๆนะคะสำหรับหนุ่มเก้านพเก้าคุณผู้ชมค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โหตอนนี้ชื่อของหนุ่มเก้านพเก้าได้รับความสนใจจากเหล่าบรรดา FC แฟนคลับอยู่ไม่น้อยอีกทั้งยังนะคะณเวลานี้หนุ่มเก้าของเราเจ้าตัวก็ยังโดนจับจิ้นกับนางเอกสาวสุดน่ารักนะคะอย่างสาวพีพีปุญญ์ปรีดีอีกด้วยเหมือนกันเพราะว่าหากใครที่ได้ติดตามนะคะหนุ่มเก้ากับสาวพีพีก่อนหน้านี้พวกเขาทั้งสองคนก็เพิ่งจะมีละครนะคะอย่างเรื่องพรชีวันเพิ่งจะลาจอไปหมาดๆเมื่อไม่นานมานี้คุณผู้ชมและนี่แหละเมื่อแฟนคลับนะคะเห็นหนุ่มเก้ากับสาวพีพีเล่นละครด้วยกันเรื่องแรกแล้วก็ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของเคมีสองคนนี้คือเข้าขากันสุดๆทำเอา FC แฟนคลับนะคะจิ้นนอกจอกันหนักมากอีกทั้งยังมีการลุ้นสถานะความสัมพันธ์ของหนุ่มเก้ากับสาวพีพีอยู่ไม่น้อยด้วยเหมือนกันเรียกได้ว่านี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะที่กระแสมาแรงแซงทุกทางโค้งในวงการบันเทิงไทยบ้านเราไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมนอกเหนือจากนี้นะคะเวลาที่หนุ่มเก้าหรือว่าสาวพีพีออกงานอีเวนต์ค่ะ FC แฟนคลับเองเนี่ยก็มักจะแซวคู่นี้อย่างเยอะแยะมากมายด้วยเหมือนกันอย่างล่าสุดนี้นะคะเราก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์สุดน่ารักนะคะของหนุ่มเก้านพเก้ามาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วซึ่งก็คือหนุ่มเก้าของเราเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ไปออกงานอีเวนต์นี่แหละคุณผู้ชมค่ะและขณะที่หนุ่มเก้าออกงานอีเวนต์เจ้าตัวก็ได้มีการพูดคุยนะคะกับ FC แฟนคลับซึ่งหนุ่มเก้าเนี่ยก็ได้มีการพูดนะคะทั้งเป็นภาษาเหนือภาษาใต้เรียกได้ว่าหลายภาษาเอามากๆและคำที่หนุ่มเก้าหัดพูดนะคะก็คือคำบอกรักนั่นเองซึ่งนะคะประโยคแรกเนี่ยก็คือรักอย่างแรงนะคะเป็นภาษาใต้ภาษาที่2เนี่ยรักหมดใจมาต่อที่ภาษาที่3ก็คือรักจังฮูนะคะแล้วหนุ่มเก้าเนี่ยก็ได้ถามแฟนๆนะคะว่าแล้วผมต้องใช้อันไหนโอ้โหช็อตดังกล่าวนี้ทำเอา FC แฟนคลับนะคะกรี๊ดกราดกันหนักมากจริงๆซึ่งหลังจากช็อตดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนะคะแฟนคลับรายอื่นๆก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวไปถึงสาวพีพีปุญญ์ปรีดีกันอย่างมากมายซึ่งบางคนก็บอกนะคะว่าใช้ได้หมดทุกอันซ้อมมาอย่างดีไม่เพี้ยนแล้วนะคะใช้อันไหนก็ได้แต่พี่จะเอาไปใช้กับใครคะเอาไว้บอกวันที่18นะคะซ้อมบอกรักน้องวันแฟนมีตหรอคะฝึกคำว่ารักภาษาใต้ไปบอกรักใครคะ3คำนี้ใช้กับน้องคนนั้นได้ทั้งหมดอยากจะแหมไปถึงดาวอังคารนะพ่อ อีกทั้งยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นอีโมจิความเขินค่ะจากเหล่าบรรดา FC แฟนคลับ ที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ถึงช็อตดังกล่าวนี้ของหนุ่มเก้านพเก้าเรียกได้ว่างานนี้นะคะ FC แฟนคลับเนี่ยต่างฮือฮาแล้วก็กรี๊ดกันหนักมากจริงๆ ก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้นะคะหนุ่มเก้ากับสาวพีพีสองคนนี้จะมีผลงานอะไรหรือว่ามีโมเมนต์ความน่ารักอะไรออกมาให้พวกเราได้ติดตาม อันนี้เนี่ยเราก็ต้องรอดูกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ